สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นุกมาชวนทำใบเหลียงผัดไข่ค่ะ เมนูแดนใต้ที่ให้เบต้าแคโรทีนสูงมากนะคะ ใบเหลียง ใบขะเหลียงนะคะ ใบเมี่ยงตามท้องถิ่นจะเรียกแล้วแต่นะคะ จะเป็นผักพื้นบ้านประเภทไม้ยืนต้นขนาดกลางนะคะ มีมากในจังหวัดระยองระนองนะคะ ชุมพรประจวบคีรีขันธ์โดยเฉพาะจังหวัดระนอง เขาถือเป็นผักประจำถิ่นนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มมีจำหน่ายในกรุงเทพ หาซื้อไม่ยากค่ะกำหนึ่ง 20-30 บาทขึ้นอยู่กับแหล่งที่ซื้อนะคะ บางครั้งก็ถึงกระโดดไปถึง 40 บาทนะคะ รสชาตินะคะจะออกมันอมหวานไม่ขมไม่เหม็นเขียวทานง่าย ถ้าเด็กๆไม่ชอบผักเนี่ยเราก็สามารถทำใบเหลียงผัดไข่ให้เด็กๆได้นะคะ อุดมไปด้วยผักเหลียงเรามาดูกันค่ะ อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนซึ่งถือว่าเป็นสารต้าน ออกซิเดชันที่สำคัญนะคะ ทั้งยังเป็นสารตั้งต้นวิตามิน A อีกด้วย มีข้อมูลจาก ภาควิชาอุตสาหกรรมเกษตรศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ว่าใบเหลียง 100 กรัม 100 กรัมนะคะ หรือ 1 ขีดไม่รวมก้าน ให้เบต้าแคโรทีนสูงถึง 1,089 ไมโครกรัมนะคะ หน่วยเลติเดนสูงกว่าผักบุ้งจีน 3 เท่า มากกว่าผักบุ้งไทย 5-10 เท่า มากกว่าใบตำลึงเสียด้วยซ้ำ ผักที่ถือว่าเป็นสุดยอดของแหล่งเบต้าแคโรทีนคือแครอท ก็ไม่ได้มีเบต้าแคโรทีนมากไปกว่าผักเหลียงเลยนะคะสำหรับเมนูผักเหลียงผัดไข่นี้ถือเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อตามร้านอาหารใต้โดยทั่วไปนะคะ ซึ่งทำไม่ยากเลยค่ะ ซึ่งดูได้ในคลิปนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าเมนูผักเหลียงผัดไข่มีจำนวนแคลอรี่อยู่ที่เท่าไหร่คะอยู่ที่395 กิโลแคลอรี่นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแคลอรี่ที่ไม่สูงมากเลยนะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆที่หุงด้วยข้าวกล้องนะคะ รับรองอร่อยค่ะ ดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะ
เดี๋ยวไปดู
ผักเหลียงจะเป็นผักใบนะคะ ซึ่งเราจะกินใบนะคะ โดยที่เราจะผัดกับไข่นะคะ ซึ่งตามร้านในกรุงเทพก็จะราคาแพงหน่อยนะคะ เพราะผักเหลียงมีราคาแพง แต่ถ้าอยู่ที่ใต้จะถูกมากนะคะ กดอะไร สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็คือผักเหลียงที่เราฉีกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไข่2ฟองนะคะ เป็นไข่ไก่นะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้นุกจะใช้ ซอสถั่วเหลืองนะคะ ที่มัน low sodium นะคะ มันเหมือนกินคลีนไปในตัว แต่มันไม่ใช่คลีน 100% นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่ทำทานได้ ให้ลูกๆทานได้นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำมันนะคะ โดยใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ เพราะน้ำมันถั่วเหลืองจะเหมาะสมกับการผัดมากนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ กระเทียมที่เราสับละเอียดนะคะ ให้กระเทียมพอที่จะเขาเรียกอะไรอะให้เหลืองๆนิดเดียวเองค่ะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ2ฟองที่เราใช้นะคะ ซึ่งวันนี้นุกเป็นผู้ช่วยนะ คุณเอขอโชว์ฝีมือนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ไปไข่ไก่เป็น1ฟองก่อนนะคะ ตอนแรกนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักเหลียงค่ะ เป็นเมนูที่แสนทำง่ายมากเลยนะคะ และก็อร่อยด้วยนะคะ มันจะมันๆนะคะ ยอดเหลียงมันจะมันๆนิดนึงค่ะ ซึ่งผักเหลียงเนี่ยสามารถทำหลายเมนูนะคะ ถ้าเกิดอีกเมนูนึงที่คิดว่าน่าจะลองทำกันเลยก็คือเอาไปลวกกะทิ และทานกับน้ำพริกนะคะ อร่อยมากขอบอก ค่ะ ก็ตามด้วยซอสไอ้ น้ำมันหอยนะคะ นิดนึงค่ะ แล้วก็แม็กกี้ค่ะ น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ ชิมรสค่ะ ใบเหลียงเขาก็จะเริ่มสลดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ ค่ะ ใบเหลียงผัดไข่เราก็เสร็จแล้วนะคะ หอมน่ากินมาก ได้ข้าว สวยร้อนๆนะคะ ที่เป็นข้าวกล้อง1จานนะคะ มื้อนี้เราก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับมื้อเช้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ